แล้ววันนี้ครูก็ได้ฟังธรรมะนะคะบทที่ว่าทําไมทําบุญมาทั้งชาติไม่ถูกหวยเลยไม่ถูกเลยแล้วเป็นพระเทศด้วยนะทุกคนฟังนะท่านบอกว่าเพราะเมื่อพบชาติอื่นๆนะ่ะเราทําบุญเราไม่ได้ทําบุญเกี่ยวกับโชคลาภเราไม่ได้ไปถวายปัจจัยเราไม่ได้นําเงินนะคะไปสร้างเพื่อก่อเกิดประโยชน์นะคะในพบชาติอื่นๆ เราอาจจะทําบุญด้วยดอกไม้เราอาจจะทําบุญด้วยอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนั่นแหละแต่เราอาจจะไม่เคยทําบุญที่มันเป็นเเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นอะไรนะกุศลที่แบบเอ่อเพื่อผู้อื่นอะ่ะโดยโดยโดย,โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องของการถูกหวยอะ่ะเราจึงไม่ถูกนะคะต่อให้ชาตินี้เราจะทําบุญหนักหนาะแค่ไหนก็ตามแต่บุญมันยังไม่ปรากฏทุกคนบุญนะ่ะของแต่ละคนปรากฏได้ไม่เท่ากันแล้วแต่พลังบุญเห็นไหมอันนี้ฟังมานะจ๊ะ ท่านก็บอกว่าเพราะฉะนั้นถ kind of, to so ้าเราอยากถูกหวยอะค่ะเราก็เหมือนเหมือนเราต้องทําสะสมเมื่อบุญมันมาถึงถึงพร้อมเราจะถูกหวยติดตกันติดติกันเห็นไหมน้องคนหนึงจังไม่ถูกหวยเลยซื้อน้ําหอมเราไปขวดเดียวแล้วเขาเกิดพลังพลังอะไรพลังความเชื่อทุกคนพลังที่มันไม่เคยเกิดกับเขาเลยซื้อหวยมาไม่เคยถูกเลย พอใช้น้ําหอมแล้วไล่มนพุทธังนามาเงินธรรมังนามาทองสังฆังนามาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาผาหาหาลือลือแล้วมันเกิดพลังงานพลังอะไรพลังงานความเชื่อจากภายในว่าเฮ้ยนี่แหละจากนี้ไปฉันจะถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพลังมันก็พุ่งออกมาพอพลังมันพุ่งมันรู้สึกเชื่อค่ะทุกคนว่าฉันจะถูกหวยฉันจะถูกหวยอย่างเงี้ยค่ะเขาเกิดความเชื่อแล้วบุญถึงพรล้อมพอดีเห็นไหมทุกคนคะถูกมาเก้างว่งวดล่าสุด ได้เงินสดๆ2 0 0แสนเอาคดีกะทุกคนกะอีชันนะคะเขาบอกไว้เลยหมอดูทำนายไทยทักไว้เลยนะคะโอ้ยทำมาหายทำมาหากินนี่รวยเลยนะรวยเลยแต่ซื้อหวยไม่ค่อยโดนเพราะว่าไม่ได้ทำบุญมาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีบุญในเรื่องของการทําบุญที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้จริงจริงมากๆนะคะ จริงมากๆทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละมาเล่าสูดกันฟังนะคะ